กราบสวัสดีผู้มีอุปการะคุณทุกท่านโปรดทราบในคลิปนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับผมเป็นสิ่งที่สามารถหาได้ในอีเวนต์นี้เนาะนั่นก็คือน้องเอลโลนี่คนนี้นี่เองจากประสบการณ์ตรงของผมนั้นนะครับผมผมได้ทำการหาน้องเอลโรนี่ตั้งแต่แรกที่น้องเข้าเกมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมผมยังไม่หยุดเล่นน้องเลยนะครับผมเพราะว่าด้วยความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องน้องไม่มีใครเหมือนนะครับผมไม่มีใครสามารถเอาความสามารถน้องไปยัดใส่ตัวละครอื่นเพื่อที่จะให้มีวงเวทได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่สวยนะครับผมเหมาะกับน้องสุดแล้วกับสาวน้อย magical คนนี้เอ้ยนอกเรื่องนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นล้มได้เล่นวิกได้แต่ส่วนใหญ่ลุงเอาน้องไปเล่นวิกนะครับผมเพราะว่าการวิกของน้องนั้นง่ายมากเพียงแค่เรานั้นนะครับผมมีความสามารถในการกลับจุดสตาร์ทสักครั้งหนึ่งเนาะพอเรากลับจุดสตาร์ทปุ๊บนะครับผมเราก็จะสามารถสร้างวงเวทตรงนั้นได้พอเราติดตั้งวงเวทนะครับผมทุกๆการเดินผ่านหรือว่าตกเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าศัตรูตกวงเวทอ่ะเราสามารถสร้างแลนด์มาร์คในแถวได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเดินผ่านนะครับผมเป็นตัวเรานะเดินผ่านหรือว่าตกอ่ะมันก็จะสร้างตลอดนะครับผมดังนั้นเป็นตัวละครที่ผุดแลนด์มาร์คไวมากแต่ไม่ได้แค่สร้างวงเวทไม่ใช่ไม่ใช่วงเวทไม่ได้แค่สร้างแลนด์มาร์คนะมันสามารถทำการป้ายสีแลนด์มาร์คในแถวได้ด้วยดังนั้นน่ะ เราวิกได้ง่ายมากๆนะครับผมขอแค่เรานั้นเล่นน้องเป็นเนาะอ่าถ้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวลุงเล่นให้ดูไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันใน map ที่บอกได้เลยว่าคู่สีมีบล็อกเยอะมากนะครับผมปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นน้องโหดๆน้องวิกไวๆนะครับผมขอให้เลือกด่านที่มีคู่สีแค่สองบล็อกเราจะวิกง่ายมากเนาะอ่ะตัววิกทุกตัวรู้นะครับผม แล้วก็ <laughs> เซตเดียวกันกับเราเหรอ บอกแล้วว่าเซตนี้โหดนะครับผมใครๆเขาก็เล่นกัน เอาละลงตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เหลือบัตรกอแรงนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามาเจอกับแอโรนี่ด้วยกันเองเนาะ ขอแค่เรา ไม่ได้เป็นคน ที่สองนะครับผมเราก็มีสิทธิชนะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนแรกอ่ะเขาก็อาจจะ one turn kill ได้ อย่างนั้นเป็นต้น อ่าเป็นต้นเป็นผลเป็นดอกนะครับผมเป็นรากก็ได้ โอเค โอ้ยเสียดายจังเลยครับผมที่จริงความสามารถนี้น่าจะออกเมื่อกี้ เอาวางไปตรงนี้แล้วก็ทอยถอยหลังนะครับผมเบิ้ลสอง แล้วก็ บินวนอันนี้เราจะเสี่ยงกันนะครับผมเราขอเสี่ยงมาตรงนี้ดีกว่า <laughs> เป็นไง แล้วก็กดก่อสร้างสามนะครับผมแล้วก็วนชนะละ ง่ายไหม ง่ายมากง่ายสุดๆง่ายแบบ easy ในตาต่อไปนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านโลกนะครับผมด่านที่ตัวละครที่สามารถก่อสร้างสามหลังจะไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมเพราะว่าใน turn แรกเราไม่สามารถก่อสร้างสามหลังได้ถ้าเราไม่ผ่านจุดสตาร์ทแต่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  นั่นคือข้อยกเว้นของเรานะครับผมเราสามารถสร้างได้ง่ายๆเนาะโดยการที่เรานั้นทอยถอยหลังแล้วก็ทอยเดินหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าทอยถอยหลังไม่ติดเราก็สามารถทอยสิบ สิบสอง แล้วก็สิบเอ็ดนะครับผมเพื่อก่อสร้างสำหลังแล้ววนกลับจุดสตาร์ทเนาะเราทำได้นะครับผมเราทำได้ สู้ สู้สิวะ เออเราต้องสู้ โอเคทอยห้านะครับผมจบ turn หรือยัง จบ turn เถอะเนาะโอเคทอยถอยหลังนะครับผมแล้วก็ทอยหกด้วย เป็นไงแม่นไหมลูกเต๋าใหม่ แม่นมาก โอเคกดยกเลิกไปนะครับผมกดซื้อต่อเมืองไปซะ ตอนนี้เรายังก่อสร้างสำหลังไม่ได้นะครับผมเราทอยสิบสองไปเลย มันไม่กดคู่คี่ด้วยเห็นไหม เพราะว่าน้องมีความสามารถในการทอยเบิ้ลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้น ไม่จำเป็นต้องกดคุกคี่เลย อ่าวงเวท Magical Flash มาเป็นที่เรียบร้อย กดหลอดอตรงนี้นะครับผมหลุมดำครับ แล้วก็ไปที่เมืองนี้นะครับผมเพื่อทำการก่อสร้างสำลังแล้วก็วนนะครับผมกดตรงนี้เราจะฆ่าเขายัง ยังนะครับผมเราไม่ได้มีจิตใจที่อำมหิตขนาดนั้น โอเค เป็นไงสร้างวงเวทอีกที่หนึ่งนะครับผม อ่าแล้วก็ทอยสิบสองทอยอะไรก็ได้ที่จริงอะ แล้วเราก็จะมาวัดดวงนะครับผมว่าอุกกาบาตจะตกเมืองไหน นะฮะ เฮ้ยทำไมดวงดีจังเลยอ่ะ เออปกติแล้วอุกกาบาตมันจะต้องตกตรงที่เราเลือกไม่ใช่เหรอ โอเคเรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำการ เอ่อวางตรงนี้เหรอ ทำการไปนะครับผมเราจะไปตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะวางตรงนี้เหรอ แล้วเราจะ Magical Flash ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทอยมาตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าทอยไม่ได้ เราจะไปวิกแถวอื่นได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่าโดนป้ายกั้นนะครับผม ว้าว รู้เลย รู้เลย ว่าจะมาป้องกัน แต่เสียใจด้วยนะครับผม นั่นมันคือที่ของผม ทอยได้ไหมเนี่ย โอเคทอยได้นะครับผมเพราะว่าลูกเต๋าเออ หมวกอันเนี้ยทอยลูกเต๋าแม่นบวกสิบเมื่อกดคุกคีนะครับผมลูกหมวกอะไรนะ หุ่นไลกานะครับผมนะอยู่ๆก็ลืมชื่อหมวกซะอย่างนั้น โหดไหม โหด บอกแล้วว่าน้องโหด ในตาสุดท้ายนะครับผมเราก็มาอยู่กันในด่านที่บอกได้เลยว่าเราไม่สามารถมองเห็นเมืองแล้วก็ตัวศัตรูได้นะครับผมแต่สำหรับน้องเอลโลนี่นั้นก็ไม่ได้มีปัญหานะครับผมเพราะว่าน้องไม่ได้ไปยุ่งกับตัวศัตรูเนาะเพียงแค่น้องนะครับผมผ่านจุด ผ่านวงเวทน้องบ่อยๆเดี๋ยวน้องก็วิกเองลุงบอกแล้ว อย่างนี้เป็นต้น อ่าอีกรอบนึงอีกรอบนึง พอดีแบบน้องเลสมันก็เก่าแล้วอ่ะเนาะน้องก็มีการดื้อเป็นธรรมดานะครับผมก็อย่าไปคิดมาก
ตาฉันแล้ว
เออเลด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  <laughs> แบบนี้ไม่ได้ปะ เลด เลด เลดแบบนี้ไม่ได้เลด เออสักหน่อยนึง แทนที่จะได้ก่อสร้างแลนด์มาร์คแบบโบมโบมนะครับผม ได้สร้างแค่ครั้งเดียว นี่ มียกเว้นข้ามบรรทางด้วยมีป้ายสีด้วย เราได้ warp ไหมเราไม่ได้ warp นะครับผมความสามารถอะไรไม่ติดเลยนะครับผมช่วงนี้ สิบสองครับน้องคนนี้มาลิน้องมาลิทำอะไรได้นะน้องมาลิพ่นน้ำได้ใช่ไหม ถามก่อน <laughs> เพราะว่าบางทีลุงก็ลืมนะ โอเคก่อสร้างหลุมดำเขาน่าจะกล้าสุดก่อสร้างหลุมดำที่สุสานใต้ดินนะครับผม เพราะว่าเขามี warp เยอะเนาะ warp เก่ง คอยสองครับมาอยู่ตรงนี้ครับถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ กำลังซื้อเมืองนะแสดงว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เหรอ โอเค เห็นไหมมุดแล้วก็ย้ายอีกรอบนึง อีกรอบไหมล่ะอ่าโอเคนะครับผมเขาอยู่ตรงนี้ครับแสดงว่าเมืองนี้เขาไม่มี แล้วเราจะทำอะไรกัน นั่นน่ะสินะ เฮ้ยทำไมเขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ทำไมเธอไม่รู้ เราจะทอยสิบสองแบบมั่นเหมือนเราแบบเดิมนะครับผมกดคู่ขี้ไม่กด เป็นไงเป็นไง นี่ โดนเลยมะลิ เอ่อกด cancel ไปนะครับผมแล้วก็กดซื้อซะอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็จะ วางตรงนี้นะครับผม แล้วก็มจคฟเหรอเราจะไม่มจคฟนะครับผมเราจะให้เขาเป็นหุ่นไล่กาเหมือนเดิม อ๋อเพิ่มเติมคือเราทอยสิบสองถอยหลังนะครับผม เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำทำไมอ่ะ เออทำไมไม่กดสร้างไปข้างหน้า นั่นน่ะสิแปลกเนาะเออลุงเป็นคนแปลกๆนะครับผม อย่าไปเชื่อลุงมากอ่ะวนนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเราก็จะทอยลูกเต๋าเนาะ double นะครับผม เพื่อทำการปิด job ของเรา เออ อ่ะเผื่อนะครับผมเผื่อที่เราจะ warp แถวโดยที่ไม่ต้องทำการทอยเบิลในครั้งสุดท้ายนะครับผม Magical Flash ไปซะแล้วก็ได้ทอยเบิลอยู่ดีทอยสองครับ ซึ่งถอยไม่ได้ครับผมขอบคุณครับ โอเคกดมาตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ทุกอย่างเรียบร้อยครับ ทำการ warp ครับผมมาตรงนี้ครับ กดไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมข้อเสียของน้องเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นสามหลังเนาะเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผม แต่เรามีจี้หลุมดำ dimension อยู่นะครับผมแล้วก็วางมาตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ทำการกดใช้ซะนะครับผมเราจะไม่มีโอกาสใช้แล้วเพราะว่าเราจะ victory แล้วครับ เป็นไง ง่ายไหม ง่ายมากนะครับผมสำหรับน้องแอโรนี่คนนี้เนาะสมกับเป็นตัวละครที่ลุงหาตั้งแต่แรกที่น้องมาแล้วก็ ใช้มาโดยตลอดนะครับผมลุงโดนลุงลง ออลีกอ่ะลุงก็ใช้ตัวนี้ตลอดตลอดเลยนะครับผมถึงแม้จะว่าจะไม่มีคลิปลีกให้ดูก็ตามเนาะเพราะว่าการลงลีกของลุงนั้น มันจะเออเออหน่อยนะ <laughs> มันจะงงๆเนาะ โอเคก็ไม่ได้อยากเอาวิธีเล่นในลีกมันไปให้ทุกคนได้แบบลองใช้นะครับผมมันมีโอกาสแพ้สูง ก็อ่ะเอาวิธีนี้ไปใช้กันในลีกได้นะครับผมแต่ลุงไม่ได้ใช้วิธีนี้ในลีกเนาะใช้วิธีอื่นนะครับผม ซึ่งลุงไม่บอกหรอกโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันคลิปหน้าหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เราอยากหาน้องแอโรนี่นะครับผมในแพ็คสุ่มตั้งแต่ตัวละครแรกจนถึงตัวละครสุดท้ายเนาะของเกมนะครับผม เนี่ยมือไล่ละ ลุง อ่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมดังนั้นอย่าหาทำนะครับผมหกร้อยมันหายากเนาะหนึ่งอาทิตย์แน่อย่าได้หกร้อยอย่าไปหลงละลัวกับอีเวนต์แบบนี้นะครับผม แต่น้องเอโรนี่โหดนะเออน้องเอโรนี่โหดนะครับผมไปละ <laughs> ชูชู